นิทานใต้แสงจันทร์เรื่องรังเกียจเมียตัวดำกลางหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบมีลมพัด เอากลิ่นดินบนหญ้าลอยมาแต่จมูกเสียงไก่ขันแข่งกันดังทั่วทุกทิศบ้านไม้เก่าเรียงรายตามทางดินสีแดงที่ทอดยาวสู่ทุ่งนาที่นี่ คือที่กรเติบโตมาและเป็นที่ที่เขาถูกบังคับให้แต่ งงงานกับผู้หญิงที่เขาไม่เคยรักเรื่องทั้งหมดเริ่มขึ้น เมื่อพ่อแม่ของกรติดหนี้ก้อนใหญ่กับครอบครัวของบัวครอบครัวบัวทำไร่ทำนาและค้าข้าวสาร จนพอมีฐานะเงินก้อนนั้นพ่อแม่ของกรไม่สามารถหาใช้คืนได้ง่ายๆทางเดียว ที่จะรักษาหน้าและปิดนี้คือการให้กรแต่งงาน นกับบัวเพื่อผูกมัดสอง ครอบครัวเข้าด้วยกัน วันนั้นกันยืนกำมือแน่นอยู่ข้างพ่อแม่ขณะผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายคุยตกลงกัน เขารู้สึกเหมือนถูกตัดสินชะตาโดยไม่มีสิทธิ์พูดอะไรพ่อพูดเสียงเรียบว่านี่คือทางออกที่ดีที่สุด ส่วนแม่ก็เสริมว่าผู้หญิงอย่างบัวถึงจะไม่สวยแต่ก็ขยันเองอยู่ด้วย ใหญ่ไปเถอะไม่อดตายแน่บัว ในวันแรกที่ก่อนเห็นเธอชัดๆตอนผู้ใหญ่พามาพบกันเธอใส่เสื้อแขนยาวสีซีดกับผ้าถุงลายดอกผิวคล้ำเข้มจากการทำงานกลางแดดทุกวันใบหน้ามีร่องรอยของแดดและลมที่กัดกร่อนจนดูแก่กว่าวัยผมยาวแต่แห้ง ฟูถูกรวบตึงอย่างลุกลวกคิ้วดกและหนาดดวงตากลม แต่หลบสายตาเสมอก่อนแอบถอ นาหายใจเขาไม่อาจปฏิเสธได้เพียงแวบแรกก็ไม่รู้สึกผึง พอใจเขาเคยฝันถึงผู้หญิงผิวขาวหน้าตาหวานแต่งตัวสะอาดตา แต่นี่คือคนที่เขาต้องใช้ชีวิตด้วยวันแต่งงานมาถึงเร็วเกินไปสำหรับเขาเสียงกลองยาวดังสนั่นในหมู่บ้านแขกเรือมาร่วมงานมากมาย แต่ใบหน้าของเจ้า บ่าวกลับแข็งตึงราวกับไม่มีความสุขส่วนบัวแม้ จะไม่ยิ้มกว้างแต่แววตาก็เต็มไปด้วยความจริงใจและยอมรับชะตากรรม เธอเดินเคียงข้างกลด้วย ท่าทางเกรงๆและคอยก้มหน้าหลบตาแขกที่จ้องมองหลังงานแต่งกลย้ายไปอยู่บ้านแม่ตัวเอง พร้อมบวชชีวิตคู่เริ่มต้นด้วยความให้ อางเหินกรแทบไม่พูดกับบะ วัวเกินกว่าคำจำเป็นเขามักออกไปช่วยงานนอกบ้านกลับมาค่ำแล้วก็นั่งกินข้าวเงียบๆหรือไม่ก็บ่นเรื่องรสชาติอาหารคืนหนึ่งขณะบัวกำลังเก็บจานกรเอ่ยเสียงเรียบแฝงความดูถูกตัวเองนี่มันตัวดำจริงๆเห็นแล้วหงุดหงุดไม่รู้แม่คิดอะไรถึงให้แต่งด้วยบัวชะงักมือที่ กำลังล้างจานแต่ไม่เอ่ยตอบเธอได้แต่ก้มหน้าทำงานต่อให้เสร็จน้ำเสียงของเขาเหมือนมีดที่บาดลึกลงในหัวใจจากวันนั้นเป็นต้นมาบัวเริ่มรู้ว่าชีวิตคู่ของเธอจะไม่ได้มีความรักเป็นพื้นฐานแต่จะเต็มไปด้วยการรอดทนและต้องอยู่ท่ามกลางคำพูดที่ทำให้เจ็บซ้ำๆชีวิต แต่หลังแต่งงานของกลกบะ วัวเป็นเหมือนน้ำกับน้ำมันไม่มีวันที่จะเข้ากันได้ง่ายๆบัวตื่น แต่เช้ามืดทุกวัน หุงข้าวเตรียมกับข้าวให้แม่ผัว และผัวจากนั้นก็ออกไปช่วยงานในสวนเก็บผักเก็บผลไม้ทำงานแทบทั้งวัน จนแสงแดดเผาผิว เข้มให้คล้ำกว่าเดิมคนกลับมาจากทำงานข้างนอกก็มักจะนั่งเอนตัว ลงเก้าอี้ไม้ใต้ถุนบ้านมองบัวทำงานโดยไม่คิดช่วยมือหนึ่งถือแก้วน้ำชาอีกมือก่อดอกท่าทางเหมือนคนกำลังจับผิดมากกว่าจะชื่นชมเสียงแม่สมรังขึ้นจากครัวเห็นไหมข้าเคยบอกแล้วว่าผู้หญิงขยันมันหายากนะถึงจะดำไปหน่อยแต่ก็ทำให้เอ็งกินอิ่มนอนหลับทุกวันก่อนหัวเลย อะหยันเบาๆแล้วตอบแม่กล อับดำแบบนี้มองยังไงก็ไม่สบายตาแม่จะขยันแค่ไหนถ้าหน้าดูไม่ได้ก็ไม่มีอารมณ์คุยหรอก คำพูดนั้นดังชัดเจนเข้าหูบัวที่กำลังล้างผักอยู่น้ำเย็นจากองค์ไหลผ่านมือแต่หัวใจกลับร้อนเผาเธอพยายามทำเป็นไม่ได้ยินแต่ปลายตาก็เห็นสายตาแม่ผัวที่มองมาด้วยความเห็น จบปนสมเพชรวันหนึ่งในตอนเย็นก่อนกลับมาจากหมู่บ้านข้างๆพร้อมรอยยิ้มแปลกตาเขาทิ้งตัวลงนั่งแล้วเอ่ยขึ้นอย่างไม่อ้อมค้อมวันนี้เจอผู้หญิงคนหนึ่งนะสวยชะมัดผิวขาวเนียนแต่งตัวดีด้วยเขาชื่อพลอยเห็นแล้ว สดชื่นตากว่ามองบางคนเป็นไหนๆคำว่าบางคนที่เขาเอ่ยพร้อมปลา โยยตามามองเธอทำให้หัวใจ วัวกระตุกเธอก้มหน้าตักแกงใส่ถ้วยต่ออย่างเงียบๆไม่ตอบโต้แม้สักคำ แต่ในใจเหมือนมีบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้น ตั้งแต่นั้นมาก็มักเอาพลอยมาเป็นหัวข้อพูดคุยในบ้านอยู่บ่อยครั้งเขาเล่าว่า พลอยทำกับข้าวอร่อยพลอยหัวเราะหวานพลอยแต่งตัวสวยแม้แค่ไปตลาดทุกประโย ข้าเป็นเหมือนการเอามีดมากรีดหัวใจเมียตัวเองซ้ำๆแม่สำรอกก็เผลอหลุดปากเออไปกับลูกชายเห็นด้วยว่า พลอยหน้าตาดีแต่งตัวดูเรียบร้อยต่างจากบัวที่ไม่เคยสนใจแต่งเนื้อแต่งตัวบัวได้ แต่เก็บความเจ็บไว้เงียบเยียบยิ่งฟังก็ยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่เคยอยู่ในสายตาของผัวเลย ตั้งแต่วันแรกแต่ในความ เงียบนั้นเองความคิดหนึ่ง เริ่มแทรกเข้ามาในใจเธอว่า เธอจะไม่ยอมอยู่ในสภาพนี้ตลอดไปไม่ว่าผิวจะคล้ำหรือหน้าตาจะไม่ตรงตามที่เขาฝัน เธอจะทำให้เขาและทุกคนในหมู่บ้านเห็นว่าผู้หญิงอย่างเธอก็มีคุณค่าและเสนอได้เหมือนกันเช้าวันหนึ่งก่อนตื่นแต่เช้าแต่ไม่ได้ ออกไปไร่ เหมือนทุกวันเขาแต่งตัวด้วย เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีฟ้ากางเกงผ้าสีเข้มที่รีดจนเรียบเดินวนไป วนมาใต้ถุนบ้านเหมือนรอเวลาออกไปที่ไหนสักแห่งบัวมองจากครัวเห็น แล้วก็รู้สึกแปลกใจเพราะปกติกรไม่เคยพิถีพิถันเรื่องการแต่งตัวเท่านี้เธอถามเสียงเรียบว่า วันนี้จะไปไหนแต่เช้าก่อน ตอบสั้นๆไปช่วยเพื่อนซ่อมคอกวัวที่บ้านโน้น แล้วก็เดินออกไปทันทีโดยไม่มองหน้า เธอหมู่บ้านข้างๆที่กรไปนั้นเป็นที่อยู่ของพลอยหญิงสาวที่เขาเอามาเล่าให้ฟังบ่อยครั้งพลอยเป็นสาวโสดวัยยี่สิบ ไปไปผิวขาวเรียบเนียนใบหน้าคมชัดรูปร่างได้สัดส่วนและแต่งตัวดีเสมอเวลายิ้มแววตาจะดูมีเสน่ห์จนคนมองเพลอมองซ้ำก่อนกับพลอยเริ่มสนิทกันเพราะได้เจอกันบ่อยในงานช่วยเหลือเพื่อนบ้านก็ชอบฟังพลอยพูดเพราะเสียงนุ่มนวล และรู้จักเอาใจคนคุยพลอยเองก็ไม่ปฏิเสธ ความใส่ใจที่กอมมีให้หลังจากวันนั้น กองกลับมาบ้านด้วย รอยยิ้มที่บัวไม่คุ้นตาเขาวางหมวกลงแล้วพูดขึ้นทันที วันนี้พลอยให้ข้าวต้มมาด้วยนะ อร่อยกว่าที่บ้านทำอีกบัวนั่งกินข้าวเงียบๆปล่อย ให้คำพูดนั้นลอยผ่านหัวใจเหมือนลมหนาวที่พัดแรงไม่กี่วันต่อมากองกลับ อาบ้านพร้อมถุงผักจากตลาด ดดเขาวางลงบนโต๊ะแล้วพูดต่อหน้าทุกคนพลอยฝากมาให้แม่ลองเอาไปแกงนะบัวเห็นสายตาแม่สมที่แอบยิ้มรับก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอกในบ้านนี้ไปทุกทีกลางคืน วันหนึ่งขณะบัวกำลังล้างจานก่อนก็นั่งเอนหลังบนเก้าอี้ไม้พลางพูดขึ้นพลอยนี่แต่งตัวสวยเนาะ ผิวขาวหน้า มองกว่าบางคนเยอะบัวชักงักมือแต่ยังคงเงียบก้มหน้าล้างต่อเสียงน้ำจากกะละมังดังกบความเงียบอึดอัดในบ้าน แต่ความเงียบไม่ได้หมายความว่า เธอไม่รู้สึกในใจบัวเหมือนมีบางอย่างกำลังถูกกดดันจนจะระเบิดออก เธอเริ่มคิดแล้วว่าถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้ไปเรื่อย เธอคงไม่มีวันหลุดพ้น และในคืนนั้นเองขณะที่นอนอยู่บนเสื่อผืนเก่าเธอลืมตาอยู่ในความมืดความคิดเดียว ที่วนเวียนในหัวคือเธอต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้ตัวเองเปลี่ยนไปไม่ใช่เพื่อกรเพียงอย่างเดียวแต่เพื่อให้ตัวเองกลับมาภูมิใจในตัวเองอีกครั้งหลังจากคืนนั้นความคิดในใจบัวก็ ชัดเจนขึ้นทุกวันเธอเหนื่อยแล้วกับการเป็นผู้หญิงที่ถูกเปรียบ ถูกดูถูก และถูกเมินลาวกับไม่มีตัวตน ถ้าคนในบ้านจะไม่เห็นค่าอย่างน้อยเธอก็อยากเห็นค่าของตัวเอง เช้าวันหนึ่งหลังจากเก็บผักเสร็จเธอเดินตรงไปตลาดในอำเภอเล็กๆที่อยู่ไม่ไกลนักในมือ มีเงินเก็บ บเพียงเล็กน้อยที่ซ่อน อากเงินใช้จ่ายประจำเธอเลือกซื้อสบู่สมุนไพรที่แม่ค้าบอกว่าช่วยให้ผิวเนียนขึ้นขัดคราบเหงื่อใครออกและยังซื้อน้ำมันมะพร้าวสำหรับหมักผม แม้จะต้องตัดใจไม่ซื้อผ้าถุงใหม่ที่เล็งไว้ตั้งแต่นั้นมาทุกเช้าและเย็นหลังจากทำงานเสร็จ เธอจะขัดผิวอย่างตั้งใจใช้ ฟองน้ำขัดแขนขาไหล่และแผ่นหลังจนสะอาดเกลี้ยงรอยด่างดำจากแดดเริ่มจางลงผมที่เคยชี้ฟูเพราะแดดและลมก็ถูกหมักด้วยน้ำมันมะพร้าว จนเริ่มนุ่มลื่นรวบตึงแล้ว ไม่ชี้ออกเหมือนก่อนบัวยังเริ่มใส่ใจอาหารการกินมากขึ้น เธอเลือกกินผักผลไม้และดื่มน้ำเยอะๆจนร่าง อายเริ่มมีเรี่ยวแรงและพอ ผิวพรรณดูสดใสวันหนึ่งแม่สมเดินผ่านขณะบัวกำลังซักผ้าก็อดเอ่ยขึ้นไม่ได้ว่าทำไมช่วงนี้ดูสะอาดสะอ้านขึ้นนะบัวบัวเงยหน้าขึ้นยิ้มเล็กน้อยไม่ได้ตอบอะไรแต่ในใจรู้ว่าความพยายามของตัวเองเริ่มได้ผลแม่กันยังคงนิ่งเฉยและมักพูดถึงพลอยอยู่เสมอแต่บัวก็ไม่ปัน ล่อยให้คำพูดเหล่านั้นทำให้เธอถอยหลังอีกต่อไปเธอเริ่มจัดผ้าถุงให้เข้ากับเสื้อใส่สีสันที่ตัดกับผิวคล้ำอย่างเหลืองสดแดงเลือดหมูหรือเขียวเข้ม จนเวลามีคนเห็นก็อดมองซ้ำไม่ได้กลางคืนในวันที่อากาศเย็นลมพัดเข้ามาทางหน้าต่างบัวนั่งหวีผมหน้ากระจกเก่าๆ แสงไฟสะท้อนให้เห็นใบหนน อาที่เริ่มมีแววความมั่นใจดวงตาที่เคยเศร้ากลับเปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย เธอบอกตัวเองในใจว่าอีกไม่นานคนที่เคยดู ถูกจะต้องมองเธอด้วยสายตาเปลี่ยนไปหลายเดือนผ่านไปจากวันที่บัวเริ่มหันมาดูแลตัวเองความเปลี่ยนแปลงชัดเจนจนใครก็สังเกตได้ผิวคล้ำที่เคยหยา บกร้านเพราะแดดและลมกลับนุ่มเนียนและเงางามเวลาเหงื่อ ซึมออกตามร่างกายยามทำงานผิวของเธอก็เป็นประกายจนสะดุดตาเส้นผมที่เคยชี้ฟูตอนนี้นุ่มลื่นและมัดรวบเรียบร้อยเวลาลมพัดเส้นผมปลิวเล็กน้อยกลับดูมีเสน่ห์แปลกตาบัวเลือกใส่ผ้าถุงสีสดที่เข้ากับผิวและ ซื้อแขนสั้นพอดีตัวที่ ทำให้รูปร่างดูสมส่วนมากขึ้นเธอไม่แต่งหน้าเยอะแต่เพียงทาแป้งบางๆกับทาลิปสีอ่อนก็ ดูสดใสและมั่นใจ ชาวบ้านเริ่มเอ่ยปากทักเวลาเดินผ่านบัว เดี๋ยวนี้ดูเปลี่ยนไปนะสวยขึ้นเยอะเลย บางคนถึงกับหยอกว่าระวังผัวหวงนะเดี๋ยวมีคนมาจีบบัว ก็เพียงยิ้มรับไม่ตอบแต่นนใจรู้ว่าความพยายามของตัวเองไม่สูญเปล่าแม่สมรสก็เริ่มเอ่ยปากกับลูกชายเบาๆเหมือนจะเตือนว่าเอ็งนี่ก็พูดกับเมียดีๆหน่อยเดี๋ยวจะเสียไปไม่รู้ตัวนะแต่ก่อนเพียงทำเสียงขรึมกลบเกลื่อนความรู้สึกที่กำลังเปลี่ยนไปทีละน้อยบัวรู้ดีว่าตอนนี้เธอกำลังเป็นที่ซัด นนใจของคนรอบข้างแต่เธอ ไม่ได้ทำเพราะอยากเอาชนะใครเธอทำเพราะอยากรักตัวเองและไม่อยากให้ใครมองเธอเป็นผู้หญิงที่ไม่มีค่าอีกต่อไปแม้จะไม่เอ่ยปากแต่สายตาของกรที่มองเธอในตอนนี้ก็ไม่เหมือนวันแรกๆอีกแล้วความเปลี่ยนแปลงของบัวไม่ได้สะดุดตาแค่ชาวบ้าน แต่ยังดึงดูดสายตาผู้ชายหลน อายคนในหมู่บ้านบางคนถึงกับหาเรื่องเดินผ่านหน้าบ้านเพื่อได้ทักทายเธอสักประโยควันหนึ่งขณะที่บัวกำลังกวาดลานบ้านมีชายหนุ่มจากหมู่บ้านใกล้ๆเดินผ่านและหยุดคุยกับเธอเสียงหัวเราะเบาๆของบัวดังลอดเข้ามาในบ้านก่อนซึ่งนั่งอยู่ใต้ถุนเงยหน้ามองทันทีแววตาไม่ พอใจวูบขึ้นโดยไม่รู้ตะ แวเขาเดินออกมาหน้าบ้านสายตาคมกริบมองชายคนนั้นจนเจ้าตัวรีบขอตัวกลับไปบัวหันมามองกรสีหน้าเรียบเฉยแต่ในใจเธอรู้ว่าเขาหงุดหงิดช่วงนี้ ก่อนเริ่มสังเกตว่าบัวไม่ค่อยอยู่บ้านเฉยๆอีกแล้วเธอไปตลาดกับกลุ่มแม่ค้าในหมู่บ้านไปช่วยงานวัดและมักแต่งตัวสะอาดสะอ อ้านจนมีคนทักทุกครั้งที่พบกลับมาบ้านบางทีก็เห็นเธอนั่งพูดคุยกับเพื่อนบ้านด้วย รอยยิ้มสดสภาพเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเสียอะไรบางอย่างด้านพลอย ซึ่งเคยเป็นคนที่ทำให้กรตื่นเต้นก็เริ่มเผยธาตุแท้เธอเริ่มพูดถึงเรื่องเงินทองบ่อยขึ้นเวลากรไป อามักจะขอให้ซื้อของแพงๆหรือพาไปเที่ยวในอำเภอพลอยยังแสดงอาการรำคาญ ถ้ากรไม่มีเงินให้ทันทีเหมือนก่อนครั้งหนึ่งก่อนไปหาพลอยพร้อมผลไม้จากสวน แต่พลอยเพียงมองผ่านและพูดเสียงเรียบแค่นี้ ฉันอยากได้ชุดใหม่มากกว่าก่อนฝืนยิ้มแต่ในใจรู้สึกขุ่นเคืองเล็กน้อยความหวานชื่นเมื่อก่อน ริมจืดจางในทางกลับกันภาพของบัวที่กำลังตักน้ำให้แม่สม หรือเดินหอบฟืนเข้าบ้านพร้อมเหงื่อเม็ดโตบนหน้าผากกับลอยเข้ามาในหัว โดยไม่ตั้งใจเขาเริ่มจำได้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่เคยบ่นเรื่องลำบากไม่เคยเรียกร้องอะไรนอกจากความจริงใจแต่ปากของกรยังแข็งเกิน กว่าจะยอมรับเขายังคงทำ ท่าทางนิ่งเฉยเหมือนไม่สนใจทว่าลึกๆในใจความเสียดายเริ่ม คืบคลานเข้ามาเงียบๆข่าวลือกระจายไปทั่วหมู่บ้านอย่างรวดเร็วว่า พลอยกำลังคบหากับชายคนใหม่จากในอำเภอเป็นเจ้าของร้านวัสดุก่อสร้าง ที่มีเงินใช้ไม่ขาดมือ หลายคนเห็นพลอยนั่งรถกระบะไปตลาดกับเขาแต่ โยตัวสวยจัดและหัวเราะเสียงดังอย่างมีความสุขกันรู้เรื่องนี้ จากปากเพื่อนบ้านใจเขาก็ตกวูบทันทีเหมือนถูกตบหน้าแรง เขารีบไปหาพลอยหวังจะเคลียร์ แต่สิ่งที่เจอคือพลอยนั่งอยู่ในบ้านแต่งตัวเต็มยศใบหน้าไม่เหลือรอยยิ้มอ่อนหวานแบบที่เคยมีให้เขาพลอยพูดตรง ว่าเราไม่ต้องเจอกันอีก กฉันเจอคนที่ดูแลฉันได้ดีกว่ามีอนาคตกว่าด้วยกลยืน นิ่งรู้สึกเลือดในกายไหลย้อนขึ้นมาที่หน้าเขาไม่คิดว่าผู้หญิงที่เขาหลงจนลืมเมียจะทิ้งเขาไปอย่างไม่ใยดีแบบนี้กลับมาบ้าน ในวันนั้นกลนั่งนิ่งอยู่ใต้ถุนบ้านนานหลายชั่วโมงเขามองเห็นบัวกำลังกวาดลานบ้า โนด้วยเสื้อผ้าสีสดผมรวบเรียบร้อยผิวคล้ำที่เนียนวาวและรูปร่างสมส่วนของเธอ สะท้อนแสงแดดยามบ่ายรอยยิ้มของเธอ ที่คุยกับเพื่อนบ้านข้างเราทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังเสียของมีค่าที่อยู่ตรงหน้าไป จากวันนั้นก่อนเริ่มเปลี่ยนท่าทีเขากลับมากินข้าวพร้อมบัวมาก ขึ้นพูดจาดีขึ้นเล็กน้อย อย่าบางครั้งถึงกับเอาผลไม้จากสวนมาวางบนโต๊ะให้เธอพร้อมบอกว่าเห็นขายในตลาดเลยซื้อมาฝากบัวก็เพียงยิ้มบางๆและขอบคุณสั้นๆแต่สิ่งที่กรไม่รู้คือบัวในวันนี้ไม่ใช่ผู้หญิงคนเดิมที่เคยก้มหน้ารับคำดูถูกอีกต่อไป หัวใจเธอแข็งแรงขึ้นและเธอเริ่มวางระยะห่างจากตั้น โกเขาอย่างเงียบๆคืนหนึ่งขณะนั่งกินข้าวใต้ไฟกอนลอง เอ้ยถามว่าช่วงนี้ดูยุ่งนะไปไหนบ่อยบัวตอบเรียบๆว่า ก็มีคนชวนไปช่วยงานบ้างไปตลาดบ้าง แค่ใช้ชีวิตของตัวเองให้มีความสุขก่อนเพียงพยักหน้าเช้าวันหนึ่ง บัวไปตลาดกับกลุ่มแม่ค้าเหมือนเคยขณะกำลังเลือกผักอยู่ หน้าร้านเธอผลอทำถุงผ้า กดหล่นลงพื้นก่อนได้ยินเสียงผู้ชายพูดสุภาพเดี๋ยวผมช่วยเก็บครับเธอเงยหน้าขึ้นก็เห็นชายหนุ่มรูปร่างสูงปงผิวสองสีหน้าตาสะอาดสะอ้านใส่เสื้อเชิ้ตลายสกอตกกับกางเกงผ้าสีเข้มดวงตาคมแต่มองด้วยแววสุภาพเขาแนะนำตัวว่าชื่อชาญเป็นคนต่างหมู่บ้านมาช่วยพี่ ชายขายของในตลาดวันนี้บัวยิ้มตอบขอบคุณสั้นๆแล้วแยกไปซื้อของต่อ แต่หลังจากนั้นชาญก็มักจะยกมือไหว้ทักทายทุกครั้งที่เจอกันไม่นาน นักชาญก็เริ่มมาหาบัวที่บ้านบ้างในโอกาสที่มีงาน ส่วนรวมเขามักจะช่วยขนของหรือซ่อมแซมเล็กๆน้อยๆให้ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเว ลินตอบแทนเวให้ตับทานไทยทักทายทุกครั้ง ไว้ในตอบแทนเวลาพูดคุยกับบัวเขามองเท เอาตรงๆเหมือนเห็นคุณค่าไม่ใช่ด้วย สายตาดูถูกแบบที่เธอเคยชินแม่สมรสถึงกับเอ่ยปากชมว่าชาญนี่เป็นคนมีมารยาทดีนะเห็นช่วยงานสารพัดบัว เพียงยิ้มรับแต่ในใจเธอก็รู้สึกอุ่นอย่างประหลาด เพราะนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปีที่มีผู้ชายให้เกียรติและชื่นชมเธอจริงๆ โรซึ่งได้เห็นเหตุการณ์เหล่านี้ทุกครั้ง เริ่มรู้สึกไม่สบายใจอย่างรุนแรงเขาไม่ชอบ เวลาชาญมาที่บ้านไม่ชอบเห็นบัวยิ้มกับอีกฝ่ายแม้จะไม่พูดออกมาตรงๆแต่สีหน้าและท่าทางหงุดหงิดก็ปิดไม่มิดเย็นวันหนึ่งหลังชาญช่วย ซ่อมเร้าเสร็จแล้วขอตัวกลับก่อนก็เอ่ยถามเส เยียงแข็งชานี่มาหาบ่อย ปะหน่อยหรือเปล่าบัวหันมามองเขานิ่งแล้วตอบชัดถ้อยชัดคำก็เขามีธุระมาช่วยงานบ้านนี้ ฉันก็ต้อนรับในฐานะเจ้าของบ้านจะเป็นอะไรไปก่อนเงียบไปไม่กล้าเอ่ยต่อเพราะรู้ว่าตอนนี้เขาไม่มีสิทธิ์ห้ามอะไรเธออีกแล้วในหัวใจของกรความหึงหวงผสมกับความเสียดายเขาเริ่ม เข้าใจว่าผู้หญิงที่เขาเคยมองข้ามกำลังจะเดินออกไปจากชีวิตจริงๆตั้งแต่วันที่ชาญเริ่มเข้ามาในชีวิตบัวก็เหมือนมีแสงใหม่ส่องเข้ามาในหัวใจเธอใช้ชีวิตอย่างมั่นใจขึ้นเดินตัวตรงสวมผ้าถุงลายสวยกับเสื้อที่เข้ารูปร่างเสียงหัวเราะของเธอกลับมาอีกครั้งหลน อังหายไปนานหลายปีโกรมอง อากยักไกลก็รู้สึกเหมือนกำลังถูกตัดออกจากโลกของเธอทีละนิดเขาเริ่มพยายามหาข้ออ้างคุยกับบัวมากขึ้น บางวันก็ซื้อของจากตลาดมาฝากบางครั้งก็เสนอช่วยงานบ้านที่ไม่เคยสนใจมาก่อนเย็นวันหนึ่ง หลังจากกินข้าวเสร็จก่อนนั่งเงียบอยู่นานก่อนพูดขึ้นเสียงอ่อนบัว อีผ่านมาฉันอาจพูดไม่ดีกับเธอฉันขอโทษนะ เรามาเริ่มกันใหม่ได้ไหมบัววางช้อนลงช้าๆสบตานิ่งสายตาของเธอไม่มีความลังเลเหมือนก่อนก่อนพูดต่อเสียงจริงจังฉันเห็นแล้วว่า เธอดูแลตัวเองดีขึ้นแค่ไหนเธอสวยขึ้นมาก ฉันอยากกลับมาเป็นเหมือนเดิมบัวสูดลมหายใจแล้วตอบ เรียบๆเหมือนปล่อยเรือ องค์ที่อัดอยู่ในใจมานานเหมือนเดิมงั้นหรอ เหมือนตอนที่เธอดูถูกฉันทุกวันเหมือนตอนที่เธอทำให้ฉันรู้สึกไม่มีค่าหรอ ฉันไม่อยากกลับไปตรงนั้นอีกแล้วก่อนเงียบ ไปสีหน้าเจือนลงชัดเจน แต่บัวยังคงนั่งตัวตรงแววตาไม่สั่นไหวเธอพูดต่อเสียงมั่นคงฉันไม่ได้แต่งตัวดี ขึ้นหรือดูแลตัวเองเพื่อให้เธอเสียดาย ฉันทำเพื่อตัวฉันเอง และวันนี้ฉันรู้แล้วว่าฉันมีค่ามากพอโดยไม่ต้องมีเธอคำพูดนั้น เหมือนค้อนที่ทุบลงกลางใจ เขานั่งนิ่งเหมือนถูกตัดขาดจากความหวังทั้งหมดในขณะที่บัวลุกขึ้นเก็บจานเดินเข้าครัว โดยไม่หันกลับมามอง จากวันนั้นก่อนก็รู้ว่าครู อามสัมพันธ์ระหว่างเขากับบัวไม่มีวัน กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกต่อไปไม่กี่เดือนต่อมาชาวบ้านต่างพูดถึงข่าวดีของบัวกับชาญทั้งคู่ตัดสินใจใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน อย่างเรียบง่ายจัดงานเล็กๆชาญยืนเคียงข้างเธอด้วยรอยยิ้มมอบอุ่นแววตาที่มองมา มีแต่ความรักและความ คานพัดไม่มีร่องรอยของการดูถูกหรือเปรียบเทียบเหมือนที่เธอเคยเจอวันนั้น บัวสวมผ้าถุงสีครามเข้มกับเสื้อขาวสะอาดตาผิวคล้ำ ตอนนั้นกับขาวเนียนและเงางามทำให้เธอดูโดดเด่นในแบบของตัวเอง เสียงเพื่อนบ้านและญาติพี่น้องต่างชมไม่ขาดปากว่าเธอสวยสง่าและเหมาะสะอาด เหมาะกับชาญอย่างที่สุดกันยือ โนมองอยู่ห่างๆใต้ต้นมะขามใหญ่เขามองภาพผู้หญิงที่ครั้งหนึ่งเขาเคยด่าว่าตัวดำจนไม่มีค่าบัดนี้กลับยืนอย่างมั่นใจในท่ามกลางความรักและการยอมรับของผู้คนความเสียดาย แล่นวาบเข้ามาจนจุกใน แต่ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว หลังจากนั้นบัวกับชาญใช้ชีวิตคู่ที่เต็มไป ด้วยความเข้าใจชาญให้เกียรติและดูแลเธอในทุกเรื่องไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่บัวเอง ก็แบ่งเวลาไปช่วยงานชุมชนและทำสวนอย่างมีความสุขเธอหัวเราะได้เต็มเสียง และไม่ต้องหลบสายตาใครอีกต่อไป ส่วนกันยังคงอยู่ที่บ้านหลังเดิมกับแม่สมใช้ชีวิตอย่างเงียบเหงาทุกครั้ง โนที่เดินผ่านตลาดและเห อ้นบัวยืนคุยกับชาญด้วยรอยยิ้มเขาก็ได้ แต่ก้มหน้าเดินผ่านไป เพราะรู้ว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์แม้แต่ทักอย่าตัดสินคุณค่าของใครจากรูปร่างหน้าตา หรือสีผิว เพราะความงามที่แท้จริงอยู่ที่จิตใจการกระทำและความจริงใจต่อกัน เมื่อวันที่เรามองข้าม และดูถูกใครสักคน อาจเป็นวันที่เรากำลังผลักสิ่งมีค่าที่สุดในชีวิตให้หลุดลอยไปโดยไม่มีวันได้กลับคืน สวัสดีครับค่ะทุกคนตอนนี้ฟังกันอยู่จากที่ไหนกันบ้างครับครับเป็นคนจังหวัดอะไรกันบ้างเอ่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แล้วสำหรับเรื่องราวในวันนี้ ฟังจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างชอบหรือไม่ชอบตรงไหน มาพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เต็มที่เลยนะครับค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอพรให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงนะครับค่ะขอให้ทุกวันเป็นวันที่ดีของทุกคนครับค่ะ และถ้าหากใครมีเรื่องเล่าสนุกๆหรือประสบการณ์ที่อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ฟัง ก็สามารถคอมเมนต์เล่าไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลย ผมดิฉันจะรออ่านเรื่องของทุกคนอยู่นะครับค่ะ